การควบคุมมือขวากับมือซ้ายอย่างเช่น สมมุติว่าเวลาเราอ่ะอีกอันแถมอันนี้มือซ้ายด้วย สมมุติว่าเราถ้าเกิดคือสายเวลามันสั่นเนี่ยเราดีดปึ้งเนี่ยสังเกตไหมมันจะสั่นอย่างเงี้ย แล้วค่อยแล้วแล้วแล้วแรงสั่นค่อยน้อยลงนี่คือธรรมชาติของของสายอ่ะนะบอกว่าดีดตอนแรกเนี่ยมันจะสั่นแรงแล้วมันก็ค่อยสั่นน้อยลงมันเป็นธรรมชาติ ตอนที่เราดีดงัดไปแรกๆเลยนะมันจะ แล้วก็ แล้วก็จะนี่ใช่ไหมทีนี้ถ้าเราจะเขย่าสายเนี่ย เราเขย่าสายเพื่ออะไรต้องถามตัวเองก่อนเพื่อ sustain ที่ยาวขึ้นหรือเพื่อขืนอารมณ์ ถ้าเราดีดสายเพื่อ sustain ที่ยาวขึ้นเนี่ย ถ้าเราถ้าเราดีดถ้าเราดีดปุ๊บดีดปุ๊บสายสั่นปุ๊บดีดปุ๊บเขย่าปั๊บดีดแล้วเขย่าเลยอ่ะ เสียงมันจะสั้น อ่ามันจะเป็นอย่างเงี้ยสมมติว่าเราดีดดีดแล้วเขย่าเลย เห็นนะเพราะว่าสายมันสายมันแบบสายมันเพิ่งมันเพิ่งสั่นมันจะเหวี่ยงเนี้ยแล้วเหมือนเราเอามือไปจับมันปุ๊บ มันก็จะมันก็จะมันก็จะกด แต่ถ้าเกิดว่าเรารอให้สายมันไปก่อน คือปึ๊กก่อนดีดไปก่อนแล้วค่อยเขย่ามันจะยาว เห็นนะเอาใหม่นะดีดไปก่อนแล้วแล้วรอแป๊บเดียวแล้วก็แล้วก็เขย่า เห็นนะอีกทีนึง อ่ะเอาใหม่ถ้าเราดีดแล้วเล่นแล้วดีดแล้วเขย่าเลย เนี่ยเสียงแม่งหายแล้วเราเราจะเหนื่อยเขย่าเราต้องคอยแบบโยกให้ให้มันเพื่อให้มันติดให้มันมีกระเทนอยู่ฉะนั้นเวลาเราเขย่าสายดีดเราเขย่าสายเราต้องรู้เราต้องนึกนึกนึกหมายถึงว่าเราต้องรู้ว่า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 เราจะเขย่าเพื่ออะไรเพื่อหางหรือว่าเพื่อเพื่อเคนแต่ถ้าเกิดเราเราดีดแล้วพร้อมกับ เขย่าพร้อมกับดีดอ่ะมันจะได้อารมณ์แบบขืนน่ะก็คือ คือมันแบบจะขืนมันขืนแล้วก็ดีดเบิ้ลดีดเบิ้ลแล้วขืนมันก็จะอีกอารมณ์หนึ่ง ประมาณนี้